สวัสดีครับ สวัสดียามแลงๆครับ รีวิวครับ รถคันใหม่ของเธอ โอ้โห ตบมือแปะๆใหญ่เลย มักบ่ลูก เอาค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลงครับ เดี๋ยวดูเต็มๆคันครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ต้องออกจากประตู <laughs> ไฟฟ้าของเราก่อนนะครับ เอาครับ มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูครับ เนต้าครับ นี่ครับ รถคันใหม่ครับ อภินันทนาการจากคุณลุงสมเกียรตินะครับ จัดมาให้เนต้าได้นั่งนะครับ โอ้โห อ๋อ เรียกว่าไฮเปอร์คาร์เลยนะครับ ซุปเปอร์คาร์ยังไม่สู้เลยนะครับ ใช่ไหมครับ ได้เอ ใช่ไหมครับ เอาหมุนรอบครับ นี่โชว์ครับ โชว์ อ๋อ มีหมวกด้วยนะครับ ขอบคุณคุณลุงสมเกียรตินะครับ อ้าว หมวดกันอะไรนี่ กันได้ไหมนี่ อ้าว หายไปเลย คนหาย <laughs> คนหายไปไหน ตาเอ คนหายไปเลย ตาเอ โอ้ กันละอองฝน กันยุง กันแมงได้ไหมเนาะ ได้อยู่นะครับ อ่ะ โอ้โห เปิดขึ้น เอาไปไว้ข้างหลัง จ้า โอ้ นั่งแล้วสนุกไหมครับ สนุกไหมครับ เนต้าจ๋า สนุกไหมลูก มีเข็มขัดด้วยนะครับ อยู่นี่ สายคาดเข็มขัด โอ้โห โอ้โห สนุกใช่ไหม สนุกใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยครับ โอ้โห คันนี้เลย